นะ ปีปีก่อนผมก็ที่นู่นก็บ้านผมก็ยี่สิบสองบาทมั้งเอ้ยสิบเท่าไหร่วะค่าค่าอัดเนี่ย
ยี่ขาดอะไรเพลงเท
ค่าอัดเนี่ยไม่ถ้าผมจำผมผมจำผิดใช่ไหมสิบกว่าบาทสิบกว่าบาทแล้วก็ค่าคน
สิบห้าบาทมั้ง
สิบห้าเออสิบห้าบาทแค่ก็ค่าคนอีก
ค่าคนอีกสิบบาท
สิบบาทเอ่อประมาณนี้ยี่สิบห้าบาทอะไรประมาณอะไร
มันยี่สิบห้าบาท ใช่
ยี่สิบห้าบาทแล้วก็ผมก็สี่ห้าเอ่อห้าหกร้อยก้อนเหมือนกันยังคิดคูณเอา
ห้าบินกดหมื่นหนึ่ง
<laughs> ก็เหมือนแล้วก็ ก็เหมือนกับลงทุนไปเหมือนกับเอ่อพี่ลงทุนแบบนี้เนาะผมลงทุนเรื่องฟางก็เหมือนกับปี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 ละตัวปีละตัว
ครับ ก็ร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่งก็
สองพันห้า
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 อ่าห้าร้อยมัน
<laughs> เท่าไหร่อะคูณเอา
ห้าร้อยมันก็หมื่นหมื่นกว่าบาทแล้ว
<laughs> หมื่น หมื่นหมื่นกว่าบาทเลยเนี่ย วัวก็ถูก
โอ้เหรอตาโอ้
เออกามเบน
แต่มัน
<laughs>
มาแต่มัน
เดี๋ยวคอยดูนะปีนี้นะปีนี้ถ้าหาน้ำเออไม่ท่วมก็โอเคดูข้าวไอ้ข้าวนาปีอะถ้าถ้านาปีท่วมอีกมึงเอ้ยโละ เพราะว่าปีนี้เพราะว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมหรอมั้ง
มาคลาตามจรูน เต
นาปีนะนานาปี
เวียมันท่วมตีคลายฮาลตู้ก็ปะพลิง
เออหาดูปลาเพลงดิ
ว่ามาคลายตันเจ้าช่วงนี้
เอ้ ฟางนะฟางอ่ะเออนั่นแหละเออฟางเนี่ยใช่
ฟางมันไม่แน่นอนนะถ้าฝนตกปั๊บมันจะเสียเลย
เสียเลยแล้ว
ครับ ถ้าเกี่ยวปั๊บฝนตก เสีย น้ำขังอยู่ก็ มันไม่ท่วมหรอกแต่ให้แต่น้ำขังอยู่มันก็
มันขาย ท่วม
เสียแล้ว
เนี่ยกูจะกูเป็นอะไรกูถ้าถ้าเอ่อค่านาปีไม่ไม่ได้แล้วมึงเออเสร็จเลย
แต่ก็แค่ขนมเธอนาปรังไม่ได้
นาปรัง ปลาเนี่ยข้างนอกเคมาเทนาปรัง
บ้านของของเคมา
กี่จองขึ้นมาเลยเจอ
เอาใจ
กี่จองมัน <laughs> จองในข้ามปีอ่ะ
โอ้
นี่มันก็มันก็จองปีไปเจ้าเจ้าเลยผมผมจองไว้สองสามเจ้านะ
แต่แต่กูเวียนของซีเกียจริงเนี่ยเด้อ
มาเขา
นาปรังมันจะกินดีกว่า
นาปรังเขากินดีกว่านาปี
ใช่ใช่ฟางนะวัวนะ
แต่
วัวจะกินดีกว่า
อ่า
ไม่รู้มันเป็นไงมันอ่อนหรือมันไม่รู้เป็นแบบไหน
อืม เหมือนกันเลยผมก็นึกก็แต่ว่าของผมฝั่งนู้นเขาจองกันเยอะเหมือนกันเลี้ยง
อ๋อ พ่อเองบัดนาโทษเออหมดเฮ้ย
<laughs> ก็จอง
คง นูนูเคมาคง
เออเนี่ยมันก็ ขามันก็น่าสอบขึ้นมาเลยมันน่าสอบบอกจะขึ้นมาเนี่ยคือจองมาทีเออจองเฮ้ยเขารู้ว่าใครทำนานาปรังเขาจองไว้หมดเลย
หน่อย ปอนาก็เออเมียนเลย
คือว่ากับคือว่ากับว่า
ขึ้น เยเน่นอเยเน่นกิโมตลาดสักไงนอกิเธอนาพีนออนนาปรังเนาะ
ไอ้นาปรัง
เออทำจรูร้อยกินี่ก็ความปราบเนี่ย
<laughs> ขวาพอเลย
เราจรูไอ้สู้ไม่เมียนจะมาเลยเออมาตัว
<laughs> เซ็งเลย
เหนื่อยเนาะ แต่อาจจะเมืองเองแต่เองอัดนาปีเวพอโรบานมอยเลย อัดบานปิงเลย เด็กอัดตอนนำมุนนู้ มัดโยนเองเองอัดบานปีโรยใบโรยเวียมเวียมือตัวใครเวียขวา
ฝากไว้
เลยไปโยงโม
เพิ่มจริง
เคมาที่รูน้อยปีโรยโม ดอกตุกตุกคุณเองตัวดอกโมคุณเองโมปีโรย เวียโมอัดตุก ดะโมโอ้กูซีมัดมุนเจงอานาปี โอ้ซีเจียเมน้อย เสียมันเอาไปปรังนะ